ก็สนุกดีครับพี่จริงๆไม่ได้ออกอีเวนต์กันเลยรวมถึงพี่ๆด้วยป่ะฮะแบบ
อีเวนต์นานเออ ใช่พี่ก็ไม่ค่อยได้ออก
เราเราเราพักกันไปนานเหมือนกันฮะก็
เออ
ดีดีใจที่ได้เจอพี่ๆทุกคนครับ
เป็นไงฮะชีวิต
จริงๆผม ผม ไม่ได้เรียกว่าหยุดเลยฮะผมก็ทำงานตลอดแต่แค่อาจจะแบบ
อ่า
work from home
อ่า
อะไรอย่างงี้ซะมากกว่า
มาจับไมค์ร้องเพลงอีกครั้งคือเรากดดันไหมไหมต่อเพราะแบบเคยมีข่าวมาเรื่องแบบนักร้องเสียงเพี้ยนตามหาแต่ตอนนู้น
ช่วงชีวิตช่วงนี้เป็นไง
อ๋อไม่เลยครับพี่ก็ ไม่ไม่ได้คือตอนนั้นเชื่อว่าทุกคนรู้ความจริงอยู่แล้วผมแบบเฉยๆครับสบายมาก
ซ้อมหนักไหมคะ
เอาเป็นว่าผมเตรียมตัวแล้วนะ <laughs> คือ
มันดีเนาะมันดีมันดีมันดี
มันดีมันดี
ครับ
มันดี
แต่เมื่อกี้ไมค์มันช็อตหูผมหมายถึงว่าแบบผมได้ยินแต่เสียงไฟช็อต
อ่า
ตอนผมร้องอะไรเงี้ยใช่หูหูมันพังฮะ
ช่วงนี้เป็นไงบ้างต่อกับไลฟ์สไตล์
ก็ไลฟ์สไตล์เดิมมาเจ็ดปีแล้วครับพี่ผมก็ทำงาน <laughs> ทำงานสามร้อยหกสิบห้าวันไปเรื่อย
อืมไม่เปลี่ยนเลย อืม
มีปรับตัวอะไรบ้างไหมคะนิดหน่อยช่วง
โอเค
ๆปรับเยอะครับจริงๆคือเนี่ยอันนี้ก็คืออีกหนึ่ง new normal ผม
เออไม่เคยไม่เคยได้เจอแบบนี้
ไม่เคย
ไม่เคยเจอ
เคยไหมเคยตั้งโต๊ะแถลงข่าววะ
มันมันนี่มี
คือปกติเราจะอบอุ่นกันกว่านี้
เออเออ
ไม่แต่ว่าเข้าใจแต่ยังรักกันอยู่แต่ว่าก็เว้นระยะแล้วก็ ผมว่าทำให้ กองเราดูมีกฎเกณฑ์มากขึ้นหมายถึงว่าพอมันมีแบบด้วยด้วยเชื้อไวรัสอ่ะมันทำให้ทุกคนอ่ะ
อืม
กฎคือกฎมากขึ้นแบบบางครั้งคือเราก็จะแบบ เป็นช่วงแรกๆเราเรามีกฎอยู่แต่พอเราสนิทกันปั๊บกฎมันก็จะเริ่มหย่อน แต่ว่าพอผมผมรู้สึกว่าพอมีเหตุการณ์นี้บางครั้งมันก็
อืม
สอนเราหลายๆอย่างฮะสอนสอนที่จะ ปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เข้ากับอนาคตข้างหน้าอะไรเงี้ยแบบผมเรียนรู้เยอะมากพี่ช่วงช่วงหยุดโควิดไปแบบได้มีโอกาสเรียนรู้สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับงานเนี้ย
อ่า
สมมติว่าเราเราเราอยากรู้อะไรเพิ่มมันเหมือนมีเวลาให้เรามากขึ้นเราก็ไปเรียนตรงนั้นได้
ค้น ค้นพบอะไรใหม่ๆในตัวเองไหมต่อความสามารถพิเศษ เหมือนชาวบ้านก็
หลายคนเขาทำอาหารได้เต้นได้เราทำอะไรได้
เออด้วยคุณเขาไปค้นพบอะไรที่แบบ
ปลูกต้นไม้
เขาปลูกต้นไม้
ไม่
ได้
ได้
ได้อะไรเงี้ย
เราทำอะไรได้บ้าง
เรามี activity อื่นๆไหมฮะ
เรามีไหมคะ
คือเหล่านั้นจะให้ทำก็ทำได้ <laughs> หมายถึงว่า
เออ แต่ว่าเออ
คือที่บอกว่าเรียนรู้หมายถึงว่าเช่นแบบ เอ่อสมมติว่าเราอยากเรียนรู้เกี่ยวกับ marketing เงี้ย
เออ
เราก็ไปนั่งหาว่าจะมีคนสอนมากมายอะไรอย่างงี้ผมจะเรียนรู้ทางนี้หรือว่าแบบ
เออ
ผมช่วงนี้ผมผมติด ติดเสพเรื่องงูอะฮะ
อืม
งูหมายถึง
ใช่ผมดู
ตัวงูจริงๆงูจริงๆเหรอ
เลี้ยงงูเหรอคะ
ไม่ครับผมแค่อยากรู้ไม่ได้อยากเลี้ยง
เออ
ศึกษา
ใช่
ทำไม
รู้แล้วไปรู้เขาทำไม
ก็
เนี่ย
เราเราไป
เธอ
ผมพูดสิ่ง
ไป
เธอ
นี้แล้วก็
คิดยังไง
ไปรู้เขาทำไม
มีแต่คนแปลกคือหมายถึงว่ามันแปลกเหรอที่
เออ
ทำไมเรา
คนเราแค่ต้องการแบบก็อยากรู้เรื่องงู
เออไม่ไม่ไม่
คือแบบ
อะไรที่มันคือจุดมุ่งจุดเริ่มต้น
เออจุดคิดแต่ทำไมคิดว่าเออจับดูเรื่องงู
ไปเจอพี่คลิปพี่คนไทยคนหนึ่งฮะแล้วเขาแบบเหมือนกับเป็นที่ยอมรับในระดับเอเชีย
อ่า อ๋อ
แล้วเขาก็ ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ เขาใช้คำว่าอสรพิษเลยอะ
อืม
คือสัตว์มีพิษทั้งหมด แต่เขาเซียนงู
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากอยาก support คนไทย
เออ
ก็เริ่มดูสักพักอะกลายเป็นว่า
ติด
ไม่ไม่ได้ติดแล้วอยากรู้เรื่องงูไปเรื่อยๆแบบ
เออ
อืมอืม
อยากอยากรู้งูพันนั้นพันนี้อะไรเงี้ยครับ
อืมก็ศึกษาไปเรื่อย
แต่ไม่ถึงขั้นอยากเลี้ยงใช่ไหม
ไม่ไม่เลี้ยงพี่
อืม
ๆแต่ไม่คิดจะเลี้ยงไม่คิดจะไปบางคนว่าดูไปเรื่อยๆแล้วมันจะเริ่มแบบเฮ้ย
ที่
อิน
อยากอยากอินแล้วอยากจะมีอยากจะเลี้ยงอะไรเงี้ย
จริงๆชอบหมาอยู่แล้วไม่อยากเลี้ยง
<laughs> ก็อยากจะจะจะ
แต่จริงๆกลัวไหมเป็นคนกลัวงูไหม
ก็พอดูแล้วรู้ว่าไม่ไม่กล้าจับเองแล้วครับคือเมื่อก่อนน่ะก็จะถ้ายังไม่รู้เรื่องก็จะไม่ชัวร์ก็จะรู้สึกว่าเอ้ยจับได้แหละ
อืม
อืม
แต่พอไปดูปั๊บอะเริ่มดูเยอะเริ่มรู้ว่าอืมจับไม่ได้
เออ
จับไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย
จริงเราได้ความรู้มากขนาดไหน
มา
มันก็เรียนรู้วิธีป้องกัน
กับการ
รู้ถึงแบบว่านิสัยเขาว่าจริงๆเวลาเขาฉกหรืออะไรเงี้ยมันไม่ใช่เขาก้าวร้าวเสมอไป
อืม
หรือว่าวิธีทำไงสมมติว่าวันหนึ่งเขาเข้าบ้านเรา
อืม
เออเราจะ
มันก็จะมีวิธี
จับยังไง
แบบนุ่มนวลกับเขาได้อะไรเงี้ยฮะใช่
อ่า
ตามกู้ภัย
เออ
ตามกู้ภัยใกล้กว่า
ใช่จริงๆนุ่มนวลที่สุดคือกดปุ่มที่หน้าจอเราแล้วก็พี่ครับงูเข้าบ้าน
ใช่ไหมล่ะเอ
<laughs> ใช่ไหม
อเธอก็ทำอะไรเองไม่ได้
อันนี้ work สุดครับ work สุด
อ่ะมากระแสล่าสุดค่ะ
อ่าเขาถามเรื่องรูปนิดนึง
เออกระแสล่าสุด
ที่ขาเรายาวมาก
ขาอ่อนของเราเนี่ยเออ
ขายาว ถูกโฟกัสอะพี่ต่อขา
คอมเมนต์เดือดมาก
ผมใช้ผมใช้แอปยืดขาฮะ
สั้น
อ่า
พูดเล่นพูดเล่น
ไอ้ทำไมช่วงหลังๆที่ถ่ายรูปไปเห็นขายาวยาว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขายาวหรือคะ
เสียงเนี่ยเมื่อกี้
ดูคนถามเหมือนแบบ
เสียงเมื่อกี้คือ
จริงๆอ่ะ ลงสามรูป
เออ
อืม
ทุกคนตัดสินผมจากรูปแรก
ใช
เออ่
คือจริงๆแล้วอ่ะเออมันเป็นความยาวปกติ
อืม
อ่า
มันเป็นกางเกงตัวที่ตอน Nine Nine by Nine ผมเคยใส่ด้วย
อืม
แล้วมันคือความยาว โอเค ผมเป็นคนใส่กางเกงสั้นจริงๆสั้นมาก
อ่า
แต่ว่า มันก็ไม่ได้แบบ หึขึ้นไปแบบอะไรอย่างนั้น
เออ
แล้วก็ผมรู้สึกว่าไม่โป๊
เออ
จริงๆแล้วคือไม่ได้โป๊อะไรเงี้ย
แต่ขาเราเนี่ยแต่ขาเราเนียนมากเลยแต่เพราะว่า
มันไม่โปะมันไม่โปะเพราะคน คนชอบเลย
ชอบ
ขาเราเนียนมาก
คือที่ได้ถ่าย ไม่จริงอธิบายได้ว่า
เออ
ใส่ขาสั้นบ่อยเพราะว่าช่วงนี้ผมออกกองกับ ไปต่างจังหวัดบ่อยแล้วก็
อืม
เออ
ไปกับพี่แอฟเนี่ยแหละ
เออ
อยู่ทะเลซะเยอะ
อืม
ก็เลยแบบเป็นขาสั้นซะเยอะ
สะดวก
ได้
รู้สึกรู้สึกยังไงบ้างคนไม่มองขาเลย
สบาย
ได้อ่านเมนต์บ้างไหมฮะ
คนอ่ะ
คอมเมนต์อะไร
อ่านครับ
คอมเมนต์
อ่ะพี่นัทถามครับพี่นัทเขาอยากรู้
เออ คุณคุณคุณโฟกัสไปที่จุดอื่น
เขาถามว่าเขาถามว่าพี่ต่อมีสามขาครับ
ไม่ใช่ คอมเมนต์เขาคอมเมนต์เขาชงมาบอกว่า
มีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์
เออหลายคอมเมนต์มาก
ต่อสามขา
ที่เข้ามาแบบสองแง่สองง่ามอะไรอย่างเงี้ยพี่ต่อ
ไม่ผมยังไม่แก่ผมสองขา
เออ
เขินไหมต่อแอบเขินไหม
ก็ไม่เห็นหรอกว่าเขินอยู่
คนไม่โฟกัสที่เสื้อยาวแล้วเขาโฟกัสที่
เราพอคนเขาไปเมนเยอะเรามีไปซูมดูไหมว่าเอ้ยทำไมคนถึงเปลี่ยนจุดโฟกัส
มันมีแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมจะสุ่ม สุ่มตอบเม้นต์แฟนคลับ
เออ
อ๋อมีสุ่มด้วย
แล้วมันจะเริ่มมีแฟนต่างประเทศอยู่คนหนึ่งอ่ะ
ถามว่า
เขาเขาจะเหมือนกับว่าได้งั้นฉันจะเพิ่มจำนวนในการโพสต์เพื่อให้เห็นเยอะขึ้น
อ๋อความถี่
เอาดิเออ
เออ
แล้วเริ่มเห็นหลายครั้งแล้วอะไรเงี้ยจะส่วนใหญ่จะเห็นแบบนี้มากกว่า
เออ แล้วตอบเขาไหมคะคนนั้น
อืม
ไม่อะเพิ่งเพิ่งมาเห็นที่คือผมผมก็จะมี เล็กๆน้อยๆของผมที่ผมคิดอยู่อะไรเงี้ยว่าจะทำรักที่สุดเลย
อะละ อ่ะสมมติถ้าเกิดพี่เม้นไปว่าพี่ต่อสามขาต่อจากเม้นพี่กลับมาว่าอะไร
ไม่มีสติแล้วแม่กู
ไม่มีสติแล้วไปแล้ว
ไปหมดแล้วมึง
ไปแล้วไม่ถามแล้วล่ะ
แต่ว่าไม่ไม่ไม่ซีเรียสเนอะกับการที่แบบคนไป
โฟกัสจุด
เพ่งเล็ง
โฟกัสเออคุณ
ไม่ครับคือจริงๆก็บอกได้ว่าเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะสื่อแบบนั้นคือทุกครั้งพี่ก็จะเห็นว่าผมแบบไม่ได้สายเซ็กซี่อะไร
เออ เออ
ใช่ก็ปกติแล้วก็ผมว่ารูปนั้นมันก็ไม่ได้ไม่สวย
อ่า
รู้สึกเลยรู้สึกว่ามันก็ลง
มันดี
ต่อต่อไปจะกล้าพูดรูปแนวนี้ต่อไปไหมหรือว่าเอ้ยไม่เอาละ
มันดี
โอ้ยถ้ารู้ว่าดีอย่างนี้เดี๋ยวลงทุกวันเลย
เออพูดแล
พูดเล่นครับพูดเล่น
้วแฟนคลับรอ
เม้นแน่นอน
ต้องมากกว่านี้เลย
แฟนคลับรอ
สามขาแน่นอน
สั้นกว่านี้ไม่ไหวแล้ว สั้นกว่านี้จะเป็นกางเกงผู้หญิงแล้ว
อ่ะละครนะ
อ่ะละครหน่อย
อ่ะต่อ
ใกล้
มา
ค่ะ
ไหมครับ
เบล
เห็นว่าออกออกทะเลกับพี่แอฟบ่อยเนาะ
ขอเกิดมา
โอ้โห
อืม
นี่ขาขาไหม้อยู่นะที่ใส่กางเกงขายาวเนี่ยคือ
ใกล้จบยังต่อครับทำแบบเรื่องนี้ที่ถ่ายทำไป
นั่งอยู่เนี่ยมันลงหัวคลิปอ่ะ
ตอนนี้มันเลยครึ่งแล้วครับ
อืม
แต่ว่าเออบทเนี่ยยังออกเสร็จไม่หมด
อ๋อ
แต่หมายถึงว่าตอนนี้ผมว่าเก็บไปได้ที่ที่มีอยู่อะเก็บไปเยอะมากๆแล้วครับ
อืม อ่า
ไปยังไงโปรตี
แต่ว่า คือผมบอกได้เลยว่า
ทำตัววิวเป็นสี่ครับสี่
อาจจะไม่เร็วๆนี้ขนาดนั้น แต่ว่าไม่นานแน่นอน คือหมายถึงว่า ตอนนี้ผมปิดปิดปิดภาพยนตร์ของหว่องกาไวกับพี่บาสไป
อ่า
มันเลยทำให้ผมลุยกับอันนี้เยอะแล้วครับ
อืม
ใช่ คือไม่ไม่ไม่ต้องแชร์คิวให้ใครแล้ว ก็น่าจะเร็วขึ้นเยอะครับ
เป็นไงบ้างเออยิ่งเล่นกับพี่แอฟเป็นไงบ้างยิ่งเล่นยิ่งเข้ากันไหมยิ่งเล่น
อย่างอย่าง
สนุก
ยิ่งดียิ่งเล่นยิ่ง
อืมรู้แล้วใส่เสื้อช่องวัน
สนุก
ไปช่องวันไป
เขามาจากสิบเอ็ดเขามาจากสิบเอ็ดบอกเขาหน่อย
ไม่ <laughs> ไม่แต่ว่าพี่พี่พี่อัพดีครับ แบบว่ายิ่งยิ่งคิวมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ผมรู้สึกว่า ยิ่งสนิทมากขึ้น แล้วก็แบบคุยคุยกันได้ทุกเรื่องเหมือนพี่น้องกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างภาพยนตร์หว่องกาไวนี่คือจะมีโอกาสได้ชมเมื่อไหร่อะคะ
อันนี้คิดว่าคาดว่าต้องเป็นปีหน้านะครับ
ปีหน้า
เพราะด้วยด้วยหลาย ๆ อย่างแล้วก็ เอ่อภาพยนตร์มันใช้ใช้ตัดต่อนานเหมือนกัน
อย่างตัวเราต้องมีการบินไปโปรโมทที่นู่นหรือว่าอะไรบ้างไหมคะ
แผนตอนแรกมีครับ หมายถึงแผนตอนแรกน่าจะ premiere ที่นู่น
อ่า
อืม
ใช่ครับ
แล้วตอนตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นยังไง
ตอนนี้ตอนนี้คือยังไงคะ
ตอนนี้ก็เลยยังไม่รู้ <laughs> ครับพี่ ก็รอรอ
พักไปก่อน
เฮ้ยผมหันแต่ด้านนี้หันด้านนี้ป่ะหัน
ได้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  จบพอดี จบพอดี
พี่ พี่หนุ่มจะถามเรื่องอะไรนะ
มีอะไรไหมคะ
เอาค่อยถามเรื่องความรัก
อะไรครับ
อ๋อ
ว่าช่วงนี้งานแน่นแต่เรื่องความรักก็ยังเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้
ครับปกติ
ก็เลยถามว่าไงเออเขากลับไปบินยังหรือว่า
อ่า ยัง
ยังต้องพักอยู่
ยัง
ยังครับ ผมว่าช่วงนี้ก็ยังไม่มีบินต่างประเทศปะยังใช่ไหม
ยัง
ยังส่วนใหญ่จะเป็นในประเทศใช่ครับ
ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ เพิ่งไปเที่ยวกันมาหรือเปล่าคะต่อ
ผมเนี่ยฮะเครียด
เออเขาตัวเขาปรับเปลี่ยนไงบ้างหันมาแบบทำอะไรบ้างไหม
ครับผม ก็ ก็เออเรียกว่าไงดีก็ก็ปรับตัวตามตามเหตุการณ์แหละครับ แล้วก็
อืม
ระวังตัวมากขึ้นคอน
อืม
concern กับการใช้ชีวิตมากขึ้น
อืมเราสองคน
เราพูดให้กำลังใจเขายังไงบ้างอะคะ
จริง ๆ ตอนที่รู้เรื่อง ไม่ มันให้กำลังใจกันอยู่แล้วครับพี่เพราะว่า จริง ๆ มันไม่ใช่แค่ผมให้มั้งจริง ๆเขาก็ให้ผมด้วยเพราะว่า ผมเชื่อว่าทุกคนเป็นนะฮะแบบ
อ่า
อืม
เหตุการณ์พักยาวๆที่ผ่านมามันมันเลื่อนทุกอย่างเลยอะ
อ่า
อืม
แบบตอนนั้นผมก็เครียดว่าแบบโอ้เลื่อนหมดเลยอะไรเงี้ยครับ
ช่วงพักยาวๆคู่เราเป็นไงบ้างครับหลายคนเขามีความสัมพันธ์มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กันอะไรอย่างเงี้ยแต่คู่เราเป็นไงบ้าง
ผมผมประชุมทุกวันเลยครับ
เออคือทำงาน
<laughs> จริงๆบอกแล้วไม่ได้พักผมประชุมทุกวันเลย
เออ
ใช่
ล่าสุดเพิ่งไปเที่ยวทะเลกันมาหรือเปล่า
ไม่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 ได้ขนาดนั้นครับแต่ก็ก็มีพักมีมีมีวันที่แบบพักแบบวันหนึ่ง
อืม
อืม
แบบสมมติว่ากองคืนคิวใหม่อะก็ก็ก็จะมีวันได้พัก
อืม
ใช่